ผังภพภูมิเนี่ย นะเราสามารถโหลดได้นะแล้วก็ เราจะได้ทราบว่าเปรตวิสัยเป็นยังไงถูกสอนมาว่ามือโตเท่าใบลานปากเท่ารูเข็มมีจริงไหม ไม่จริง ผู้เจ้าไม่เคยตรัส ผู้เจ้าตรัสเปรตวิสัยมีลักษณะยังไง เป็นชิ้นเนื้อที่ลอยไปในอากาศเป็นร่างกระดูกที่ลอยไปในอากาศ นะ มีตรัสบอกไว้หมดเลย แล้วทำอะไรบ้างไปเกิดเป็นเปรตชั้นไหนนะ ไปเกิดเป็นเปรตแบบไหนก็จะมีบอกไว้หมดนะ ถ้าใครเป็นผู้พิพากษาตัดสินคดีไม่เที่ยงธรรม เนี่ยจะไปเกิดเป็นเปรตที่ นะ มีอัณฑะโตเท่าหม้อลอยไปในเวหาสชายมีอัณฑะโตเท่าหม้อลอยไปในเวหาส นี่เป็นพวกผู้พิพากษาที่พิพากษา ไม่ถูกต้อง นะ เนี่ยมีบอกบุพกรรมไว้หมดเลยบุพกรรมแบบนี้ไม่มีใครรู้นอกจากพระผู้มีพระภาคเจ้า นะ นั้นถึงอยากให้เสพครบไง แม้เราก็สอนลูกผิดๆไปเรื่อยๆลูกมือโตเท่าใบลานปากเท่ารูเข็ม แล้วก็เกิดอะไรอ่ะพิธีอะไรต่างๆทำตามคำแต่งใหม่เนี่ยทำเส้นหมี่อะไรเพื่อให้เปรตกินได้อะไรนะจิปาถาสารพัด พิธีกรรมต่างๆเนี่ยถูกแต่งใหม่กันมาหมดเลย ตามคำแต่งใหม่นี่คือผลเสียของคำแต่งใหม่ นะ แต่คำของศาสดาจริงๆดันไม่ศึกษากันไม่สอน ผู้เจ้าบอกมันผิดมาแต่ภิกขุ ผู้เจ้าโทษภิกขุ ว่าภิกขุเป็นผู้เหินห่างจากคำของตถาคต พอภิกขุไม่เชื่อการตรัสรู้ตถาคตไม่เชื่อคำสอนตถาคตก็จะไม่เอาคำตถาคตมาถ่ายทอดให้พวกเราฟัง ดันเอาคำแต่งใหม่มาถ่ายทอดให้พวกเราฟัง และภิกขุทุกวันนี้ก็ไปนั่งเรียนคำแต่งใหม่ที่อยู่ในพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกเนี่ยเราเสิร์ชมาแล้วมีคำทั้งหมดประมาณ25ล้านตัวอักษร มีพุทธวจนะอยู่ประมาณ10กว่าล้านตัวอักษรประมาณ 30% ของพระไตรปิฎกนิดเดียว นะ แต่เราส่วนใหญ่ นะที่ไปนั่งเรียนกันเนี่ยไปนั่งเรียนคำแต่งใหม่ที่อยู่ในพระไตรปิฎกแล้วก็เอามาถ่ายทอดให้พวกเรา ก็เลยมีเรื่องการ อะไรตักบาตรเทโวมีการ ผู้เจ้าไปสอนมารดาในชั้นดาวดึงส์อันนี้อยู่ในกลุ่มคำแต่งใหม่หมดเลยโยม วันนี้เราตรวจสอบข้อมูลเหล่านี้ได้รวดเร็ววินาทีเดียว สแกนปุ๊บรู้เลย